นี่เลยครับ มีคนอยู่ไหมเนี่ยอ๋อป๋ามาเลยครับผม มาตามนัดมานำนัดไม่ค่อยว่าง
นี่เห็นบ่ผมเติมมามันสิเต็มจังซี่
อ๋อเต็ม
ตอนมันอยากเย็นมันบ่ได้แรงครับ
ครับ
เที่ยว แต่ว่าถ้าใจยาวๆแล้วมัน
เครื่องก๊าซครับ <laughs> นี่ฮะโอ้โห เงาวับเลย เสียดายเครื่องนะครับเครื่องไม่ได้เปิดแล้วโอ้โหดูครับ ใครอยากได้ก็ยังไม่ได้ตกลงกันเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากได้ก็ลองดูครับนะฮะ เดี๋ยวไป ดูตอนส่งครับ ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็ มารับรถนะครับ รถ บัสนะครับ วิ่งรอบเมือง อุดรธานีนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะรถหวานเย็น นะฮะโบราณคลาสสิกนะฮะหรือว่ายังไง นะฮะแต่เป็นรถโบราณสเตนเลสโอ้โหแต่เสียหน้าเสียดายครับลงคลิปไปวันก่อนนะครับ เครื่องเขาติด NGV นะครับโอ้โหเครื่องกำลัง เป็นที่นิยมในหมู่ตลาดรถเลยเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง wo6e นะครับเครื่องที่ คนกำลังฮิตนะฮะฮิตเอาไปวางพวก KM พวกอะไรนะครับแต่ตัวนี้เป็นเครื่องก๊าซนะครับ เดี๋ยววันนี้มาขับเอานะครับผม ไม่รู้ว่า มันจะขับถึงบ้านไหม เพราะว่ามันไม่มีที่เติมแก๊สนะครับเติมก๊าซนะครับ มาเดี๋ยวหัวหน้าสอนมาขับเอาครับวันนี้เขา จี้ให้มาเอาครับเพราะว่า เขาจะทำเป็นบ้านนะครับเพราะว่า ซื้อไว้นานแล้วล่ะซื้อไว้หลายวันแล้ว จ่ายตังค์หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวมาเอาครับ คันนี้ คิดว่าคันนี้น่าจะได้ขายแล้วนะครับ เอา เดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อน เนี่ยถึงแล้วครับ มาเดี๋ยวไปดูกันครับ คันนี้ระบบเครื่องเสียงอะไรเขาไม่ได้ถอดออกนะ นี่เลยครับ มีคนอยู่ไหมเนี่ยอ๋อป๋ามาเลยครับผม มาตามนัดมานำนัดไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่างมันไหน โอ้ย เนี่ย
ครับ ย้อนเบิ่งอยู่ อะไรเลย
ครับ
นี่บุญเรื่อง
ครับ
รูดเลยครับ
เช็คน้ำเช็คหนองก่อน มีน้ำมีหนองวะ เนี่ยเดี๋ยวเราถอยออกมาดูทรงครับ ดูทรงเป็นคันเล็กๆนะครับคัน CKM เอาไว้ให้ละไว้ให้ละเอาออกยังละเอาออกเลย
อยู่เลยครับ ถอยเลขอะไรเนาะ
ครับผมมันมีน้ำหมดแล้วครับ
มีตัวเดี๋ยว
มา
เช็คห้องอะไรเดี๋ยว
เช็คเบิ่งน้ำเครื่องก่อนนะพี่ แก๊สเต็มบ่ครับนี่
มันเติมแล้วมันสิโบกลง
บ่
เนี่ย คือถ้าบ่มั่นใจก็ไปเติมหัวใจกันจาก2-3 วันมันก็เต็มขึ้นนี่ก่อนเดี๋ยวมันถึงจะ
ว่างไหนเนาะขอนแก่น
ฮอดอยู่ละ ปั๊มอันปั๊มบางนะโอ้ปั๊มปตทนะ
ปตท
ที่มันไม่ได้เขียนไว้หรอกว่า
เช็ค
NGV นะ
โอ้
ก่อนเขาขอนแก่นก็ใส่กับมองเลี่ยงเมืองเห็นว่าไปอีกมันสิมีปั๊มปตท
ครับฮอดยนบ่
ฮะ
ฮอดยนบ่ขอนแก่น
โอ้ยไกลฮอดเกือบกาฬสินธุ์พุ่นเลย
กาฬสินธุ์ฮอดบ่บ่ถึงบ่น่าบ่แน่บ่
ใกล้ที่ถึง
จะเติมทั้งออกมาจันทร์ที่
มันมีอยู่สมองน้ำพองนี่ก็มี
เออนั่นน่ะเติมน้ำพร้อมกันได้
ถ้าเติมก็บ่เกิน200-300ครับมันก็เต็ม
เติม
เพราะ
เติม
ว่าการพวกนี้มัน
มา
แล้วแต่ปั๊มมันนะ
อืม
มันสิแรงอัดมันเข้าไปเพื่อน
แรงอัดบ่คือกัน
แม่น
บางปั๊มก็แรงอัดมันดีมันก็ได้หลาย
น้ำมันเครื่องมีป่ะพี่
อะไรเบิ่ง
มีครับมีบ่ขาดเดียว มันมี เดี๋ยวผมจะเอามันมีปองหนึ่งผมว่าอันเขาสิให้อันแบบมันสิเป็นซีรีส์บ่เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง
เอียง
ปองมันมีปองหนึ่งอยู่
โอ้ย
เพราะมันบ่ได้ใส่ของดีเซลเดี๋ยวมันเป็นของอ่ะดีเซลนะครับ จะมีปองหนึ่งอยู่ ผม
อืม
เดี๋ยว มันจะเป็นปองซีรีส์
อ๋อมันอ๋อน้ำมันเครื่อง ใช้สำหรับเครื่องบินซิน บ่ครับ
มันผมสิบัดนี้ผมเปลี่ยนมันจะเป็นแกลลอน4ลิตร
อ๋อ
มันเหลืออยู่อัน
อันนี้มันคล้ายๆน้ำมัน power
น้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนเลยเหรอบอล power เด้
แม่นครับมันแต่มันเป็นละเอียดมันบ่ต้องมันเครื่องตัวนี้
ไปไปไปเลยครับ
โอ้น้ำมันเครื่องก็ต้องใช้ตัวนี้
ไปแล้วผมมีเบื้องหลังให้
บ่แม่นดิ
บ่
บัดนี้เขาเติมบัดนี้เขาเปลี่ยนไทยนะ
ครับ อืม
อันนี้เขาแถมมานะครับ
โอ้เขาแถมมา
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผม
คือน้ำมันมันเครื่อง5ลิตรแถม1ลิตร6ลิตรแถม1ลิตรอย่างที่เนาะ
บ่แม่นครับบ่แม่นมันมี4ลิตรตัวบ่มี5ลิตรดิ
บ่
มันสิมีอันนี้อันแบบเขา ห่อมาให้เลยนะ
อืมครับ
ผมสิใส่แซมเติม3แกลลอน
ครับ
4ลิตรน่ะ
อืม
ผมเปลี่ยนใหม่ล่ะน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนได้บาง2-3เดือนพอ
ไอ้ผมเติมมันจะใส่นะครับ
คือบ่ได้ อันนี้ครับ
นี่นี่นี่
ฮะ
น้ำมัน นี่ไหม
นี่ดิ
ผมเติมมันอยู่ไหนที่กัน
เออ เบอร์2ตัวนี้
ปตท.มันสิบ่มี
เอ้ยเบอร์ 21อ้าวโหลดสายทางไหนสายลายอยู่ตัวนี้เนาะ
นี่ครับนี่ผมมานี่ประมาณนั้น
เดี๋ยวพี่เติมใส่เอา
บ่ได้เติม
บ่ได้เติม
เหรอ
มัน
ถอยหลังมารถ
บ่ ผมเติมแต่ยังผมเปลี่ยนนี่
อ๋อครับเอาจัดการ
ไปนะครับไปนะครับ
หัวเจาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปเช็ค เป็น เครื่องเสียงครบนะ ตัวนี้ นั่นแหละ
นี่เห็นบ่ผมเติมมามันสิเต็มแล้ว
อ๋อเต็ม
แต่ มันอยากเย็นมันบ่ได้แรงครับ
ครับ
เที่ยวไป แต่ว่าถ้าใจยาวๆเนี่ยมัน
เครื่องการ์ดครับ <laughs> ธรรมดา
อันนี้ผมใส่ของ E N X E A ตัวเนี่ย
อ๋อแบตเตอรี่
ครับ บ่ได้เติมเนี่ย
โอ้มา
แห้งนะ
ครับ
ผมเปลี่ยนยังไงมันก็บ่ได้แรงมันคาบโควิดเดียวเปิดเบิ่งนะครับเปิดเบิ่งก็ได้นี่
<laughs> ครับผมจะมาแบตใหม่ๆเนาะ
แต่ว่าอันนั้นมันเป็นอันเห็นเขียวดีๆอยู่ครับสด้ๆ
เออ โอ มาฮะ เขียวเขียวปีปี้เลย
แห้งโพดครับ
โอ้โมเมนต์แห้ง
ครับผมแห้งผมรำคาญ
เนี่ยไม่มีเติมน้ำกัน
ผมขี้ข้านเติม
แบตแกสวยๆอยู่ครับ
ผมเลยแต่ว่าอันหลังมันเป็นของอันใดแต่ว่าผมบ่ได้เน้นหรอกครับ
ครับ
ตัวหลังน่ะ
ตัวนั้นตัวหลังเอาไว้เครื่องเสียงมันป่ะครับ
เครื่องเสียงครับ12 โวลต์นะใส่แค่ตัวเดียว
อ๋อเครื่องเสียงก็ใช้ได้นะครับ ไป โอ้โหหอมเหลือเกินกลิ่นแก๊ส
เอาลงไป
ปั๊มลมปั๊มลม สภาพดีป่ะจ๊ะวะ โมแบตมันยังไม่ใหม่เลย
เอาไปก็ใช่อะไรไหมจ๊ะ
เครื่องเสียงไหมเครื่องเสียงก็เปิดได้เลยจะเปิดได้เลย เป็น Android เครื่องเสียงเอ้า
ระบบแอนดรอย
เดี๋ยวปั๊มลม
เอาตั้งมาตั้งมา
บ่ได้ตังดอกบ่ได้ตังดอก
เอามา
บ่ได้ตังดอก
ไปแล้ว
ป้าใส่กระไปน้ำกันคือเก่าคอยต้องดูแลเก่าคือเก่าล่ะ เพราะว่าเจ้าครับบ่เปลี่ยนดอกเครื่อง LPG นี่เอ้ย CNG นี่
ครับเดี๋ยวครับรถเก๋งเนี่ย
เนี่ย8 เมตรครับทรงเล็กๆ เป็นเบรกทิฟฟี่นะครับเป็นสายพาน นี่ เป็น6เกียร์นะครับตัวนี้ นี่ฮะโอ้โห เงาวับเลย เสียดายเครื่องนะครับเครื่องไม่ได้เปิดแล้วโอ้โหดูครับ รถแกถือว่า กระจกนี่ไม่มีแตกเลยนะถือว่าแก ดูรถดีมากเลยครับ นะฮะไฟลงไฟเลี้ยวระบบไฟคือใช้งานได้เลยนะครับแต่ คันนี้ ถ้าจะเอาทะเบียนก็ต้องเพิ่มอีกหลายตังค์นะครับ แต่ทะเบียนยังไม่ขาดนะขาด อีกหลายเดือนอยู่ นี่ไฟท้าย เนี่ยอย่างแจ่มครับโอ้ฝนตก ฝนตกฟรี เนี่ย เป็นเตี้ยๆนะฮะเป็น
ไม่เบรกพวกนี้
ฮะ
ไม่เบรกพวกนี้
โอ้ยไฟเบรกบ่มีขี่บ่ได้บ่เจ้า เครื่องนิ่มๆเลยแต่เสียดายติดการ์ดครับ เป็นยางเล็กๆนะครับ750เป็นต่ำๆเลยอ่ะดูครับ นี่ฮะกระจกสวยๆเลย กระจกไม่มีแตกเลยครับใสๆอ่ะ แต่ข้างบนก็นะน่าจะรั่วแล้วมั้ง ดูครับกระจกเปลี่ยนมาใหม่
ครับเป็นเครื่องเสียงคือตัวนี้
ย้ายบนเปิดอะไร
เดินผมใส่ตัวนี้ USB อันนี้ผมบอกไปแล้วผมหายไปเลยฟังน้ำทาง
ครับ นะ เดี๋ยวฟังเสียงเพลง
หลายเพลง ครับเดี๋ยวฟังเพลง
ฟังเสียงเพลงฟังเสียงเพลง
รถแห่มีบ่รถแห่
รถแห่
รถเพลงแบบไรครับ
เสียง
เปิด USB นะครับ
เดี๋ยว
อ๋อ USB โอ้
นี่ฮะ ขับออกมาแล้วครับเมื่อกี้นี่โอ้โหอยู่ในเมืองอุดรฝนตกแรงมากครับ นะฮะ นี่ก็ออกมาถึง หน้าขนส่งนะครับ หน้าค่ายทหารแล้วนะฮะ มืดตึ๊บเลยอยู่ข้างหลัง นี่ฮะไม่รู้ว่าจะ <laughs> ยังไงนะฮะรถแก๊ส บางคนเขาก็ เบื่อเรื่องเนี่ยฮะถ้าไปงานเหมานี่ก็ เราก็ต้องไป ส่งคนก่อนแล้วก็ไปหาเติมแก๊สนะครับเติมก๊าซ แล้วก็ค่อยวิ่งมาบางคนก็เหนื่อยนะครับรถสายทางคนที่ติดแก๊สนะครับก็ เห็นคุยกันหลายคนนะครับนะบางคนก็ประหยัดถ้าวิ่งสายทางจริงๆนะฮะประหยัดจริงๆครับนะ รถพวกนี้เติม100 200 300อย่างนี้ไม่เกินนี่ครับไม่เกิน300นี่ก็ โอ้โหวิ่งหลายได้ตังค์เยอะแล้วครับถ้าเป็นรถสายทางนะครับแกทำไปหมดเกือบ300,000นะครับเนี่ยทำการ์ดเนี่ย นะฮะซื้อรถมาเดิมทีรถคันนี้เดิมทีเป็นรถ สาย อะไรล่ะ สาย อุดร อะไรบ้านทุกกี้ อำเภออะไรวังสามหมอนะฮะ อุดรวังสามหมอซื้อมา400,000กว่านะครับปี49แกซื้อมา ปี48 49นี่นะครับแกซื้อมา ปี52แกเปลี่ยนแก๊ส ช่วงน้ำมันแพงนะครับแกว่า หมดไป300,000กว่าตกเกือบล้านแกว่า <laughs> ทำรถคันนี้นะฮะเมื่อกี้นี่ก็ไปติดเครื่องเสียงมา 3-4 หมื่นนะครับแกว่าไม่กี่ปี เครื่องเสียงแกก็โอเคพอใช้ได้ครับ เนี่ยฮะ รถ โอเคครับ สีอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ สีจางๆครับเพราะว่ารถโบราณคลาสสิกครับ เจ้าหวานเย็น ฮะเป็นรถต่ำๆเล็กๆนะฮะ รถต่ำๆเล็กๆเป็นยาง7ด้วยนะครับ คันนี้ ภายในก็ ไม่สูงเท่าไหร่ แต่สภาพก็โอเคครับแกรักษา ดีมากครับจอดตั้งแต่โควิดนะฮะแฟนแกไม่ให้ไปวิ่งนะครับ โควิดก็2 ปีแล้วครับ นี่เสียงแปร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  เสียงการ์ดนะครับเวลาจอดนานๆก็ต้องสตาร์ทนานๆหน่อยครับ แต่ถ้า อันนั้นก็เครื่องแกก็โอเคครับเครื่องนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวคันนี้ผมว่าไม่แน่น่าจะได้เอาไปส่งให้เขานะครับ ว่ามีคนจองแล้วนะฮะจองตู้ช่วงล่างนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ2 คันนะครับแกเอา2 คัน นะฮะใครอยากได้ก็ยังไม่ได้ตกลงกันเท่าไหร่นะครับก็ใครอยากได้ก็ลองดูครับนี่ฮะ เดี๋ยวไป ดูตอนส่งเขาวิ่งผ่านก่อนนะฮะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอันนี้ เนี่ยฮะวิ่งมาแล้วครับ โอ้ดูไกลๆ เนี่ย นี่ เสียง นี่ฮะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมใครอยากได้ไปทำร้านอาหารร้านกาแฟก็ลองมาดูครับนะฮะกับรถ หวานเย็นสายรอบเมืองอุดรธานีครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์คิดจะซื้อคิดจะขายนะครับ คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ